ผงวุ้น1ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำเปล่า200น้ำกะทินะคะ300กรัมนะคะ น้ำตาล100กรัมค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ยกขึ้นตั้งไฟนะคะ คนนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ ไฟปานกลางนะคะ กะทิเริ่มเดือดแล้วนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ ทีนี้ น้ำตาลก็ละลายแล้วนะคะ กะทิก็เริ่มเดือดแล้ว เราจะมาเช็คดูว่า วุ้นนะคะ ละลายหมดหรือยังนะคะ ถ้าละลายหมดแล้วนะคะ เราก็จะปิดไฟค่ะ อันนี้มาเช็คโดยการดูที่ตะหลิวนะคะ ไม่มีเป็นเม็ดวุ้นนะคะ แสดงว่าสุกแล้วนะคะ สังเกตดูนะคะ ไม่มีเม็ดวุ้นแสดงว่าสุกแล้วนะคะ เราจะยกลงค่ะนะคะ ใส่สีผสมอาหารนะคะ เราจะใช้สีแดงนะคะ หยดทีละนิดนะคะ หยดไปเรื่อยๆ แล้วก็คนก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวสีจะเข้มเกินไปแล้วเราจะแก้ไม่ได้ค่ะ เราต้องคนดูก่อนค่ะ โอเค สีนี้นะคะใช้ได้ แล้วเราก็ มาตักใส่พิมพ์นะคะ ใส่ประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องเต็มนะคะ ไม่ต้องเต็มพิมพ์นะคะ นี่นะคะ เราหยอดวุ้นเสร็จแล้วนะคะ ก็ ทิ้งไว้ประมาณ 15 นาทีนะคะ หรือถ้าอยากได้ แข็งตัวเร็วเราก็ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ ทีนี้ เรามีพิมพ์กุหลาบ 3 นิ้ว 3 เซนนะคะ แค่นี้นะคะ ก็เลยใส่พิมพ์ตัวนี้ไปเลยนะคะ เหลือนะคะ ก็จะได้พิมพ์ตัวนี้อีกนะคะ ต่อไปนะคะ มาทำวุ้นชั้นนอกนะคะ ผงวุ้นนะคะ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำเปล่านะคะ 500 กรัมนะคะ ใส่น้ำกลิ่นดอกมะลินะคะ 2 หยดนะคะ ยกขึ้นตั้งไฟแล้วนะคะ ก็ คนนะคะ คนให้ผงวุ้น นะคะ สุกก่อนนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ จนเราก็มาเช็คนะคะ ดูว่าวุ้นสุกหรือยังนะคะ โดยดูที่ ตะหลิวนะคะ ถ้าไม่มีเม็ดๆนะคะ ถือว่าสุกแล้วนะคะ ทีนี้สุกแล้วเราก็จะใส่น้ำตาลนะคะ 100 กรัมนะคะ ลงไปค่ะ น้ำตาลลงไปแล้วนะคะ ก็ คนนะคะ แต่ไม่ต้องคนเยอะนะคะ คนให้น้ำตาลละลายนะคะ นะคะ ถ้าเราคนเยอะนะคะ อาจจะวุ้นจะไม่ใสนะคะ จะขุ่นนะคะ ให้ดูก่อนนะคะเนี่ย นะคะ โอเค น้ำตาลละลายแล้วนะคะ เราก็จะปิดไฟนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ เราก็จะหยอดนะคะ หยอด วุ้นชั้นนอกเนี่ยลงไปนิดนึงนะคะ เหมือนเป็นการรองนะคะ รองก้นนิดนึงนะคะ นิดหน่อย ต้องเยอะนะคะ แกะวุ้น อันเล็กๆของเราเนี่ยนะคะ ที่เราแข็งแล้วนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ อันเล็กนะคะ แกะไม่ยากเลยนะคะ นี่นะคะ แกะเพาะๆนะคะ บีบนิดนึงนะคะ นี่ได้แล้วนะคะ แล้วเราก็จะใส่ลงไปนะคะ นี่นะคะ ใส่ลงไป มันก็จะลงล็อกของเขานะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ ใส่น้ำนะคะ น้ำที่จะเป็นชั้นนอกนะคะ วุ้นชั้นนอกนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่จนเต็มพิมพ์เลยนะคะ นี่นะคะ เราหยอด วุ้นชั้นนอกเสร็จแล้วนะคะ ก็จะใสแบบนี้เลยนะคะ เป็นวุ้นกุหลาบแก้วสีชมพูนะคะ แล้วก็ พักไว้นะคะ เดี๋ยวพักไว้สัก15นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะนะคะ เมื่อวุ้นแข็งแล้วนะคะ เราก็จะแกะออกนะคะ แกะออกมาแล้วเป็นแบบนี้นะคะ สวยงามมากเลย
วุ้นกุหลาบแก้วเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยนะคะ ชิมอันนี้ค่ะ นี่นะคะเรามาชิมกันเลยนะคะ นี่ค่ะ อร่อยค่ะ
ถ้าสนใจนะคะก็ อัตราส่วนนะคะ วิธีการสัดส่วนนะคะ ตามท้ายคลิปเลยนะคะ ทำตามของเรานะคะ ก็จะได้ตามนี้เลยนะคะ สวยงามน่ารับประทานแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ confirm จากน้องไข่ปลาไข่มดนะคะ จบคลิปแค่นี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ